มาแล้วเสร็จแล้วค่ะทุกคนดูสิคะโอ้โห ว้าว เสร็จแล้วเราก็โรยด้วยหอมต้นหอมนะคะทุกคนใส่เยอะๆจะได้อร่อยจ้า ลองไปทำทานดูนะคะทุกคนอร่อยแซ่บขอบอก สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะมาเจอกับสาวเพ็ญบ้านนา Channel อีกแล้วนะจ๊ะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะคลิปวันนี้นะคะเพ็ญจะพาทุกคนเข้าครัวนะคะคือแบบเมื่อวานนี้อยากจะกินต้มแซ่บขาหมูทุกคนไปเห็นใน YouTube เขาทำน่ากินมากๆนะคะเพ็ญก็เลยนึกอยากนะคะทุกคนขับรถไปที่ตลาดร้านไชนีสร้านจีนนะคะไปดูว่าเขามีขาหมูหรือเปล่านะคะทุกคนขับไปตั้งสี่สิบนาทีเลยนะเออบางวันเราไปก็ไม่มีนะบางวันไปก็มีแต่บางวันไปถึงมีเนื้อเขาก็ไม่น่าที่จะเอาเพราะรู้สึกว่ามันเหมือนแบบเขียวไปแล้วอ่ะมันนานมาแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะก็เลยไม่กินแต่เมื่อวานไปแล้วมีนะคะทุกคนแล้วขาหมูยังสดใหม่อยู่ด้วยเพนเอามาสองแพ็คใหญ่ๆเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาต้มแซ่บขาหมูกันนะคะ จริงๆต้มแซ่บขาหมูนี่นะเราต้มเปื่อยๆเนาะเนื้อเขาเปื่อยๆแบบชนิดที่แบบว่าให้มันละลายในปากนี่สุดยอดเลยนะทุกคนแซ่บมากเลยนะเอาข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยร้อนๆนี่กินกับ สุดยอดจริงๆเดี๋ยววันนี้เพนจะพาทุกคนมาทำต้มแซ่บขาหมูในสูตรของสาวเพ็ญบ้านนาจ้าจะรสชาติกลมกล่อมหรือว่าจะไม่อร่อยยังไงไปรับชมคลิปกันเลยจ้า เพนจะก่อนเพนจะปิดฝาตุ๋นไว้เพนจะปรุงรสก่อนนะคะทุกคนอันนี้คือเกลือนะคะใส่เกลือสักสองช้อนชาไม่ใช่สอนช้อนโต๊ะนะทุกคนนะ ใส่เกลือ ส่วนนี้ก็จะเป็นรสดีนะคะเพนจะใส่รสดีหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็เพนจะไม่ใส่มะขาม ที่เป็นชิ้นมะขาม เปียกนะเนาะมะขามเปียกเพนจะใส่เป็นผงมะขามแทนนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่มะขามเปียกมะขามเขาทำให้สีมันเปลี่ยนนะเพนก็เลยจะใส่ผงมะขามแทนนะทุกคนเป็นผงมะขามของไทยเรา นะคะ แล้วก็จะมี ตัดน้ำด้วยน้ำตาลนะคะน้ำตาลหนึ่งช้อนนะคะ ก็จะปิดฝาเลยนะทุกคนเดี๋ยวไปหาฝามาก่อน โอเคได้ฝาแล้วเพนก็จะปิดฝา แล้วเพนก็จะตุ๋นเขาไว้นะคะประมาณสักสี่สิบนาทีนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูว่าภายในสี่สิบนาทีเนี่ย ขาหมูของเรานี่จะเปื่อยดีหรือยังเดี๋ยวเรามารอสี่สิบนาทีกันจ้า ตอนนี้เราตุ๋นไปได้ยี่สิบนาทีแล้วนะคะทุกคน ทีนี้เพนก็จะมาปรุงรสนะคะจะมาชิมดูว่ารสชาติเขาเปรี้ยวหรือเปล่านะคะ เพนคิดว่ายังจะไม่เปรี้ยวแน่นอนค่ะทุกคนเพราะว่าเพนมีผงมะขามนิดเดียวเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมรสดูก่อนว่าเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยวนะคะแต่ว่าเพนเตรียมน้ำมะนาวไว้แล้วนะคะ ชิมก่อนนะ อุ้ยร้อน อายา ทุกคน จะบอกว่าดูสิ อืม ดูดู อืม จริงด้วยค่ะยังไม่เปรี้ยวนะคะ เป็นขอ บีบมะนาวลงไป ใส่มะนาวเนี่ยกลิ่นมะนาวเขาจะแบบ หอมแล้วค่ะพี่น้อง หอม มะขามก็จะเป็นอีกแบบนึงนะคะก็จะกลมกล่อม แต่มะนาวก็จะมีรสชาติที่ เปรี้ยวจัดจ้านแล้วก็ กลิ่นมะนาวเขานี่ก็หอมด้วยนะคะ อืม โอเค ขอใส่มะนาวแล้วก็รู้สึกมันจะจืดเพนจะใส่ เพนจะใส่น้ำปลาลงไปด้วยนะคะทุกคน คือ ก็ใช้วิธีกะเอานะคะใช้วิธีกะเอา โอเค โอเค อืมทุกคนดูค่ะ อืม เริ่มจะเปื่อยดีแล้วนะคะ หม้ออาจจะเล็กไป แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราปิดฝาอยู่แล้ว เขาก็ น่าจะถึง ความร้อนน่าจะถึงทั่วไปหมดเลย ว่าเราปิดฝาอยู่แล้ว นี่ค่ะทุกคน อืม หอม หอมทั่วบ้านเลยจ้า <laughs> กลิ่นมาดามหอมชื่นใจ อืม ต้มแซ่บนะทุกคนนะ โอ้นี่เห็นไหม เขาเริ่ม เพนคิดว่าเขาเริ่มจะเปื่อยแล้วนะ ยี่สิบนาทีนะที่เพนต้ม นี่เริ่มจะเปื่อยจริงด้วย เพนจะต้มสี่สิบนาทีนะ โอเค ปิดฝาไว้เหมือนเดิม เราก็รอต่อไปยี่สิบนาทีนะจ๊ะ ทุกคนดูไอ้เจ้า robot เครื่องนี้สิคะ มันเป็นทั้งเครื่องดูดฝุ่นแล้วก็เครื่องถูให้ด้วยในตัวนะคะ ไอ้เจ้าเครื่องนี้น่ะ ลูกชายซื้อมาให้พ่อเขาตอนที่เพนกลับเมืองไทย เพราะว่าพ่อเขาไม่มีเวลากวาดบ้านถูบ้านทำความสะอาดบ้าน แล้วลูกชายก็เลยซื้อมาให้เครื่องนี้ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยเหรียญค่ะทุกคน เขาซื้อมาฝากพ่อเขานะคะ คือเพนชอบมากเลยไอ้ตัวเนี้ย <laughs> คือเขาจะถูแบบนี้แล้วแต่เราจะเซตเวลาให้เขาถูวันละกี่รอบนะ เราก็แค่มีหน้าที่เปลี่ยนน้ำให้เขา แล้วก็เทน้ำออกจากเครื่องให้เขานะคะ แล้วก็เอาเศษอาหารที่อยู่ในตัวเครื่องนี่แหละ ไปเทออก เจ๋งมากอ่ะ เพนชอบมากๆเลยค่ะ ทุกคนมันเป็นการเครื่องทุ่นแรงเราได้ไปอีกตัวหนึ่งถึงอาจจะไม่สะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็สามารถแบบดูดฝุ่น ไอ้พวกที่เศษอาหารขนมขนมที่ลูกเรากินตกอ่ะ มันก็สามารถดูดฝุ่นตัวนั้นขึ้นมาได้ คือเป็นเครื่องดูดฝุ่นหรือว่าเครื่องถูพื้นไปในตัวเลยนะคะ เพนชอบมากๆเลย ทุกคนก็เลยอยากจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดู โอเคตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเพนจะพาทุกคนมาดู ต้มแซ่บขาหมูของเรานะคะ ตอนนี้ครบเวลา สี่สิบ นาทีแล้ว ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไง เรายังไม่ได้มาเปิดดูเลย มาเปิดดูพร้อมกันเลยค่ะ ทุกคนว่าจะแซ่บขนาดไหนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูหน้าตาของเขาจะน่ากินแค่ไหนมาดูกันจ้า ดูที่ทุกคนเดี๋ยวนะ หนึ่งสองเย้ ว้าว โอ้โห หน้าตาของเขา เพื่อนๆ ดูสิฮะ ว้าว โอ้โห เปื่อยแล้วค่ะทุกคน โอ้โห ดูตรงขอบๆเขาสิ เราเอาฝามาปิดไง ช่วงนี้ของเขามันก็เลยจะมีบทพวกที่เป็นนั่นโผล่ขึ้นมาหน่อย แต่ไม่เป็นไรนะคะ อืม อืม เอาละ ได้เวลาชิมรสชาติแล้วค่ะทุกคน อือหือ อ้ายสุดยอดมากค่ะทุกคน รสชาติมีเผ็ด มี เปรี้ยวนะคะ เผ็ดนำเปรี้ยวนำแล้วก็มีเค็มนิดนึงจากรสน้ำปลานะคะถือว่ารสชาตินี่อร่อยมากๆนะคะ ตอนนี้เพนคิดว่าเนื้อเขาจะเปื่อยแล้วทุกคนให้ทุกคนมาดูใกล้ๆเดี๋ยวนะนี่ เนื้อเขาเปื่อยได้ที่แล้วเพื่อนๆดูนะโอ้ยดูสิ เปื่อยดีมากเลย เดี๋ยวเพนจะตักไปกินข้าวแล้วนะหิวข้าวแล้วเนี่ย หิวข้าวมากๆเลยโอเคปะ ได้เวลาเดี๋ยวเอาเราต้องเอาผักชีนะคะผักชีกับต้นหอมมาก่อนลืมไปลืมไปเดี๋ยวเพนต้องเอาผักชีต้นหอมมาโรยหน้าก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็โรยด้วยหอมต้นหอมนะคะทุกคนใส่เยอะๆจะได้อร่อยจ้า นี่เราได้เวลาตักแล้วนะจ๊ะตักเสิร์ฟกันโลดหืมเปื่อยดีมากทุกคน หิวแล้วหิวแล้วไปกินกันเลยจ้า มาแล้วเสร็จแล้วค่ะทุกคนดูสิคะโอ้โห ว้าว คือแบบเนื้อนี่เปื่อยสุดยอดเลยค่ะมาค่ะมาลุยกันจ้า มาค่ะทุกคนทีนี้ได้เวลากินแล้วค่ะอู้ยสุดยอดเลยพี่น้องจ้า ดูสิเนี่ย ขอชิมก่อนนะ อืมรสชาติ อู้ยสุดยอด อืมข้าวเหนียวร้อนๆอุ้ยร้อนร้อนข้าวเหนียวร้อน
เข้า
อืมข้าวไหมลูกอืมอันนี้กินด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวมันร้อนอยู่เดี๋ยวแม่เอาให้ อืม ร้อนร้อนอืม ข้าวเหนียวร้อนลูก อยากกินด้วยข้าวเหนียวร้อน อืม
อืม
เนี่ยอืมมันร้อนครับ ครับร้อนทุกอย่างเลยจ้ำอืม
ซุปไหน
นี่แหละจ้ำเลยลูกนี่กินเลยครับอืม
ซุปไหน
ซุปไม่มีซุปมันเผ็ดหมดลูก อืม จะเอาวันไหนดี อืม
ส้ม
อยู่ทุกคน
ส้ม
มันร้อนมากนะคะเพราะว่าทำเสร็จใหม่ๆนะคะ นี่ อืม เปื่อยดีด้วย ต้มอยู่ที่สี่สิบห้านาทีนะคะ อืม อืม เปื่อยเลย คือเปื่อยดีมากเลยอ่ะ อืม อืมต้มแซ่บ ซุป โทนี่เขากินเพนตักส่วนที่ยังไม่ได้ใส่พริกให้น้องโทนี่ไปตุ๋นไว้หม้อหนึ่งต่างหาก เพราะว่าเพน ตุ๋นใส่พริกเนาะเดี๋ยวเด็กเขาจะกินไม่ได้เนี่ยของน้องเขาก็ ถ้วยนี้ให้เขาไปเลยอืมอร่อยไหมครับ นี่อันเบลเลอร์เลย <laughs> โอ้โห ไหนแท้ให้แม่ดูซิแท้ยังไงหำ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  หำโหยอึดอึดเปื่อยดีไหมโอ้โหเปื่อยดีมากของน้องเปื่อยดีมากแต่ของน้องไม่มีพริกนะคะ เห็นใส่ไม่ใส่พริกให้เขาอืมใส่ข้าวด้วยครับใส่ข้าวด้วย อืมเก่งมากครับ <laughs> อันนี้จะบอกว่าไม่ใช่ข้าวเช้าแล้วนะคะทุกคนเพราะว่า คือเพนทำตอนแปดโมงเช้าเนาะนี่กว่าจะได้กินตุนไปสี่สิบนาที <laughs> คงจะเป็นเที่ยงพอดี <laughs> ทำโน่นนี่นั่นนะคะก็คงจะเป็นเที่ยงพอดีเนี่ยได้กินข้าวเที่ยงพอดีเลยไม่ใช่ข้าวเช้าแล้วนะคะ โหแซ่บมากเลยค่ะทุกคน จะบอกว่าถาดนี้ใช้งบประมาณ <laughs> ในการลงทุนไปซื้อมานี่ก็ เกือบหกสิบเหรียญนะคะหกสิบเหรียญ มีทุกรสเลยค่ะ อือหือ เปื่อยดีมากค่ะทุกคน อืม ครับผมเนี่ย อืม ครับ กินเลยครับ อร่อยมากค่ะทุกคน อือหือ อือหือ อือหืออือหือ สุดยอด อืม กลมกล่อมทุกอย่างน้ำซุปก็อร่อย อ่า อ่า ข้าวเหนียว จริงๆตอนแรกว่าจะหุงข้าวสวยนะคะ ทีนี้เด็กๆบอกว่าอยากกินข้าวเหนียว ก็เลยเอาข้าวเหนียวดีกว่าอืม อืม ครับ อืม น้ำซุปก็อร่อยพี่น้องเอ้ย ครับ เยี่ยมเยี่ยม เขาบอกว่าอร่อย เขาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ครับผม อืมอ่ะแม่กัด อู้ยเปื่อย ครับผม yes ครับผม อืม เปื่อยดีแท้ค่ะ ครับ ดอกมันนั่งด้วย ลองไปทำทานดูนะคะทุกคน อร่อยแซ่บขอบอก ครับผม อืมมันหอนอืมหอน อืมลูกอีสานหอนหอน อืม อืม อืมอร่อยมากครับ อืม เป็นไงบ้างคะทุกคน วันนี้พาทุกคนเข้าครัวนะคะ มาทำต้มแซ่บขาหมูนะคะ อร่อยมากๆ เปื่อยดีนะคะ ทั้งหมดที่เพนใช้เวลาตุ๋นก็ สี่สิบห้า นาทีนะคะ ทุกคน เปื่อยดีสุดๆ เนื้อเขาเปื่อยมากๆนะคะ เดี๋ยวเพนขอเวลากินต่อเลยนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปวันนี้ก็จะขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เรามาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า See you next time bye bye โทนี่บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ Good job bye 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 see you next time. <laughs>